สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปตกชินหลิวกันนะครับ ไหมธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมมาเปิดไหมใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็มาดูกันครับ ก็บ่มไว้ตั้งนานเลยนะครับ กว่าปลาจะมาตอดนะครับ ก็ระยะที่ผมใช้ก็เป็นระยะ 3.6 นะครับ ระยะที่ใช้ก็เป็น 3.6 แล้วก็ส่วนสายก็จะเป็น ยาว 3 ประมาณ4 เมตรเลยนะครับ ก็เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะลึกนะครับ ก็วันนี้ผมก็ตกนะครับ ก็แห้วบ้างไม่แห้วบ้าง ก็ปลาเริ่มเข้าแล้วนะ เริ่มตอดแล้วก็ เริ่มมีอาการก็ นานนะครับ กว่ามันจะเข้าก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมก็ไปต้อนนานมากบ่มไว้นานมากกว่าปลามันจะมาตอดนะครับ ก็พาทุกคนไปดูกันนะว่า วันนี้หมายธรรมชาติของเราเป็นยังไงกันนะปะ ค่อนข้างที่จะแบบเงียบมากนะฮะ กับหมายธรรมชาติแบบนี้ก็ไม่รู้ปลาจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะเงียบเลยนะฮะ แต่ว่า ก็ พอได้ดึงบ้างนะฮะ ได้ลุ้นนะฮะ เป็น feel ที่แบบว่า ค่อนข้างจะแบบดีแล้วนะครับ แต่ว่า มันรอนานไปหน่อย ขี้เกียจร้อนตรงนี้แหละ เราก็ต้องดึงออกมาเปลี่ยนอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้อนไว้นานนะ ก็ต้องประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่ว่าเริ่มตอดแล้วเราก็จะทำปั้นเป็นน้อยๆหน่อยนะครับ ว่าปลาจะกินแบบไหนแล้วก็ มันจะเก็บอาหารหรือเปล่านะฮะก็ ลองปั้นเป็นเม็ดๆก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ก็ลองดูนะ พอต้อนได้สักพักหนึ่งนะฮะก็เริ่มมีอาการนะครับ มีฟองขึ้นเต็มเลยนะตรงทุ่นนะดูตรงทุ่นดีๆนะครับ มีฟองขึ้นเต็มเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ มันยังไม่กัดเลย รอตั้งแต่เช้ามาละปลามันยังไม่กัดสักทีเลย แต่ก็ได้รู้อยู่สัก 2-3 ทีนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันที่มันขึ้นมาเป็นฟองแบบเนี้ย แต่มีอาการนะฮะ แต่ว่าผมมันยังไม่ชัวร์นะ ผมก็เลยยังไม่ดึง แล้วก็ยังไม่เห็นว่าปลาเป็นปลาอะไรนะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะ แล้วพอผมดึงนะมันติดนะฮะ ตอนนี้ น่าจะเป็นปลา นวลจันทร์นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันทรงคล้ายๆยี่สกกับนวลจันทร์นะ แต่ตอนนี้มันดึงแรงมากนะฮะ ไซส์นี้เป็นไซส์แว้นเลยนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกินนะครับ แต่ว่าก็คุ้มกับการรอนะฮะ และผมก็ตกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ถึงตอนนี้ก็นับเวลาก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ปลาไม่ค่อยกินแล้วนะฮะ ก็ไว้ EP หน้านะครับ